สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
CARS24 ศูนย์รวมรถยนต์มือสองออนไลน์ คว้าตัวโม อมีนา พินิจร่วมสร้างสีสัน พร้อมชวนร่วมเปิดประสบการณ์การซื้อรถมือสองสภาพดีราคาคุ้มค่า ในงาน Fast Auto Show Thailand 2022 มหกรรมรถยนต์มือสองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชูไฮไลท์สุดปังด้วยการชมรถยนต์แบบเสมือนจริงผ่านทาง VR Experience พร้อมเลือกรถยนต์ใช้แล้วหลากหลายรุ่นชั้นนำและรถยนต์ไฟฟ้ามือสองสมรรถนะดีเยี่ยม ที่มากับโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ณ บูธ Car24 ไบเทคฮอลล์ 102 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา และสำหรับท่านใดที่พลาดโอกาสและไม่สะดวกเดินทางมางานด้วยตนเอง สามารถเข้าไปเลือกดูและสั่งซื้อรถได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Car24 ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Google Play Store รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/car24th ค่ะ
คือจริงๆอะโมรู้จัก CARS24 มาค่อนข้างก็นานนะถือว่านานนะคะแล้วก็ ดูมาบ่อยรู้จักเขาเพราะว่าเขาเป็นรถที่แบบเป็นศูนย์รวมของรถมือสองที่แบบซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจบที่เดียวเลยแล้วคือเขาซื้อง่าย แล้วก็คุณภาพดี วันนี้เดี๋ยวจะมา อ๋อขอโทษค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมา test drive นะคะแล้วก็มาดูรถดูโปรโมชันต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้ซีเรียสกับการที่ตัวเองจะต้องซื้อรถมือหนึ่งเสมอไปเพราะว่า ทุกวันเนี้ยรถมันก็มีแต่เสื่อมราคาลงนึกออกไหมพอมันเสื่อมราคาลงอะเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปนั่งลงทุนกับ อะไรเหล่านี้ขนาดนั้นซึ่ง ใน รถของ CARS24 อะเขามีรถให้เราเลือกหลายแบบ ซึ่งในแอปเขาอะถ้าเกิดมีกันนะในแอปเขาก็จะแยกประเภทไว้ให้เราเลยว่าเราต้องการรถแบบไหนงบเท่าไรมีตำหนิไหมมีประกันอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ เข้าไปดูเนี่ยเราสามารถหมุนได้ 360 องศาเลย เสมือนว่าเราอะได้ดูรถจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรเงี้ยก็ทัก LINE ทักแชทไปได้เลย ก็คือแอดมินก็คือคอยตอบแล้วก็นัดดูรถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่าย ใช่ คือนึกออกไหมว่าเศรษฐกิจก็เนาะค่าน้ำมันก็แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของรถเนี่ยถ้าเราได้รถมือสองแต่คุณภาพดีเหมือนเราได้รถใหม่มันก็โอเคสำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้อะนะคะก็ฝาก CARS24 ด้วยนะคะคือจริงๆในแอปเนี่ยโมอยากให้ทุกคนลองโหลดแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ลองดูศึกษาข้อมูลข้างในแอปดูอะค่ะมันดูค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ รถแต่ละคันเนี่ยมีคุณภาพมากรถในแอปเขาก็มีประมาณ1,400กว่าคัน เยอะมากแล้วอะกดเข้าไปดูรถทั้งหมดก็ได้หรือว่าในส่วนของรถที่เราชอบประเภทที่เราอยากจะได้ก็ได้ค่ะมีหมดเลยนะคะฝากด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ